ถ้าหากผู้ใดเนี่ยในขณะที่มีชีวิตอยู่ไม่รู้จักที่จะกระทำหรือดำรงชีวิตอย่างถูกต้องตามหน้าที่ในทุกหน้าที่ที่พึงมีแล้วแล้วก็พอความตายมาถึงแน่นอนเลยตายเป็นหรือไม่เป็น
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแน่ๆไม่เป็นแน่ๆเพราะใจมันจะอยู่กับไอ้สิ่งที่เป็นตะกอนอยู่ในใจตะกอนที่มันจะคอยเตือนอยู่เรื่อยว่าถึงแม้ว่าจะได้มาเพราะใช้อำนาจตามที่ตัวใช้ตามอำนาจของกิเลสก็ตามแต่มันรู้อยู่ตลอดเวลาว่าไอ้นี่นะมันไม่ใช่สิ่งที่ควรได้แต่เพราะต้านทานอำนาจของกิเลสไม่ได้ก็ดึงเอาจนได้เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่จะหยุดหายใจเนี่ยบางทีไอ้สิ่งที่มันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันอาจจะโผล่ขึ้นมาลุมล้อมก็ได้เพราะฉะนั้นความสงบมันจึงไม่เกิดขึ้นและยิ่งมีความเชื่อว่าโอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวจะไปพบไอ้โน่นพบไอ้นี่เดี๋ยวจะเป็นเปรตเดี๋ยวจะเป็นสัตว์นรกไอ้ความกลัวนาทีสุดท้ายเนี่ยจะมีมากนี่ก็เพราะไม่นึกหรือไม่ระมัดระวังไม่กลัวซะในขณะที่ยังหายใจ กลัวการเป็นเปรตกลัวการเป็นสัตว์นรกกลัวการเป็นสัตว์เดรัจฉานหรืออสุรกายในขณะที่ยังหายใจอยู่ไม่นึกแล้วก็เป็นอยู่ตลอดเวลาก็ยังไม่รู้อีกในขณะที่ออกงิ้วนะออกงิ้วทั้งท่าทางทั้งซุ้มเสียงนั่นนะคือสัตว์นรกใช่ไหม มันร้อนร้อนในขณะที่อยากจะได้จนตัวสั่น จะเบียดเบียนใครมาจะโกงกินใครมาก็ขอให้ได้จนตัวสั่น นั่นก็ไม่รู้ว่านี่คือเปรต ไปกลัวเอาเมื่อตาย ทั้งที่เป็นมาแล้วแล้วพอถึงตายก็ยิ่งสั่นใหญ่เพราะอวิชชามันครอบงำจิตตลอดเวลาไม่รู้ในสิ่งที่ควรรู้เพราะฉะนั้นถ้าอยากตายให้เป็นนะคะตายอย่างสงบอย่างอาถรรพ์อย่างสบายๆเยือกเย็นผ่องใสเพราะเห็นแล้วว่าความตายนี้เป็นธรรมดาเป็นกฎของธรรมชาติก็จงพยายามฝึกทุกขณะจิตไม่ว่าจะอยู่ในท่าในหน้าที่ใดในตำแหน่งใดเป็นให้ถูกเป็นให้เป็น แล้วก็ถึงเวลาตายก็จะตายเป็น เพราะรู้แล้วว่าความตายมันก็เช่นนั้นเอง มันก็เช่นนั้นเอง
แต่บางคนบอกว่าไหนๆมันก็จะตายก็ช่างหัวมันนะตายก็ช่างมันนะ <coughs> ตอนไม่ตายก็เอาไว้ก่อนนะ
ตาย
กอบโกยไว้ก่อนตอนยังไม่ตายจะตายยังท่าไหนก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่างมันแล้วก็เอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็นึกดูให้ดีก็แล้วกันนะไอ้ความช่างมันอันนี้มันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นตายให้เป็นก็คือตายอย่างสว่างตายเย็นไม่ใช่ตายร้อนไม่ใช่ตายมืด